ฉีดวัคซีน Pfizer เข็มแรกนะคะ คือแบบกลัวค่ะ
เดี๋ยวตอนกลางคืนอาจจะระบมก็ได้ เคสผู้ชายเคสผู้ชาย เอ้ยอย่าเกินเป็นรูปเคสผู้ชาย
ไปดูบ้านใหม่ที่กำลังจะย้ายเดือนหน้า
บ้านหมานะครับ
ห้องยูจินนะคะ
เราไปดูห้องยี่หวา
อร่อยมาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ คือแบบหนูตื่นเต้นที่สุดในชีวิตค่ะ ไม่ได้ตื่นเต้นแบบดีใจนะคะ ตื่นเต้นแบบกลัวค่ะ เพราะว่าหนูจะมาฉีดวัคซีน Pfizer เข็มแรกนะคะ คือไม่เคยฉีดวัคซีนโควิดมาก่อนแล้วคือแบบตื่นเต้นมากกลัวว่าจะแบบมีอาการไหมอะไรอย่างเงี้ย หนูจะไปฉีดที่โรงเรียนนะคะ หนูมีนัดกับเพื่อนไว้แล้วหนูก็จะมีถ่ายอาการหลังจากฉีดวัคซีนด้วยนะคะ
ก็คือรีวิวอาการใช่ไหม
แต่รีวิวอาการว่าแบบอาการเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ไปกันเลย กรอกเอกสารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเตรียมไปยื่นนะคะ ตอนนี้หนูก็ฉีดวัคซีน Pfizer เสร็จแล้วนะคะ แล้วคือแบบก่อนที่หนูจะฉีดคือตื่นเต้นมาก ไม่รู้ว่าแบบมันจะต่างจากวัคซีนปกติหรือเปล่าไง
เจ็บไหม รู้สึกไหม
ไม่เจ็บอะมันนิดเดียวอะแป๊บเดียวค่ะนั่นแหละก็พักดูอาการก็ไม่มี
เดี๋ยวยูจินอีกไม่นานเนาะลูก ก็ได้ฉีดเหมือนกัน
มันไม่เจ็บเลย
พักดูอาการกี่นาทีนะ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงหนูไม่ปวดแขนเลยด้วยซ้ำอะ
ก็คือตอนนี้ยังโอเคเนาะ
ตอนนี้แบบ
แต่เดี๋ยวตอนกลางคืนอาจจะระบมก็ได้
ตอนนี้กี่โมงแล้วดูเวลาสิ
9:37
โอ้ยเนี่ยขอดูเคสหน่อยดิเคสอะไรเนี่ย
เคสผู้ชายเคสผู้ชาย เอ้ยอย่าเกินเป็นรูปเคสผู้ชาย ดู
ชื่ออะไรเนี่ยคะ
ชินโย
โอ้โห
ระหว่างหนูรอกินข้าวเที่ยงนะคะ หนูก็จะไปดูบ้านใหม่ที่กำลังจะย้ายเดือนหน้านะคะ
นะใครที่ติดตาม Facebook หรือ Instagram หรือโซเชียลของผมนะก็จะเห็นว่ามีการก่อสร้างบ้านใหม่อยู่นะครับซึ่งคนใน YouTube เนี่ยอาจจะยังไม่รู้แต่ตอนนี้จะเสร็จอยู่แล้ว
ก็คือกะว่าเดี๋ยวจะถ่ายทีเดียวใช่ไหมแบบ Hometour
ตอนนี้ประมาณ 90% น่ะลองเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ
ลองเข้าไปดูเล่นๆระหว่างรอกินข้าว
ว่าเป็นสภาพเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยสะดวกเลยครับรถจอด เต็มบ้านผมไปหมดเลยฮะเพราะมันอยู่ในช่วงก่อสร้างนะ ตรงนี้เป็นบ้านหมานะครับ อยู่โน้นยังไม่เสร็จนะ ถอดรองเท้านิดนึงเพราะ
คนเยอะมากวันนี้ เราจะดูกันแบบคร่าวๆ
นี่อันนี้เป็น ที่ทำการบ้านของเด็กๆ โซนทำการบ้านของเด็กๆนะครับ นี่เบาะมาแล้วนะ เบาะมาแล้วนะ
แต่ยังไม่ได้แกะ
นิ่มปะ นิ่มไหม
เบาะมาแล้วนิ่ม
นิ่มนิ่มนิ่ม
อันนี้คือ
ตรงนี้เป็นห้อง fitting นะครับ ห้องที่เอาไว้แต่งหน้าแต่งตัวสำหรับ ไปเที่ยวหรือถ่ายรายการต่างๆนะครับ โย่ใส่ชุดต่างๆนี่โย่ใส่ชุดต่างๆนี่
ตอนนี้กลิ่นพวกสีก็จะค่อนข้างเยอะ จริงๆฝนแบบแพ้สีเนี่ยอยู่ได้ไม่นาน
และนี่คือมุมสำคัญของผมนะครับ กำลังสร้างอยู่เหมือนเดิม
อะไรอ่ะ
เอ้ยเสร็จจะเสร็จอันนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะเคาน์เตอร์บาร์เคาน์เตอร์
มันคืออะไร
เคาน์เตอร์บาร์ก็คือเคาน์เตอร์บาร์จะเป็นสีขาวเป็น
บาร์
เคาน์เตอร์บาร์
หิน
ครับ
คืออะไรเหรอ
ถามป๊าป๊าปะ
เคาน์เตอร์บาร์คืออะไร
เอาไว้วางเอาไว้แบบบาร์น้ำไว้กินกาแฟกาแฟ ตอนนี้เป็นห้องรองเท้านะครับ นี่ก็
กำลังทำอยู่
กำลังจัดแจงช่อง ใส่รองเท้าอยู่ ตรงนี้เป็นโต๊ะกินข้าวยังไม่มา
ก็ถ้ายังไม่มาก็จะกินยังไงก่อน
ฮะปูเสือ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นมุมดูทีวีนะฮะ อันนี้คือห้องแมวฮะ ห้องแมวเหมียว
อันนี้ก็จะเป็นห้องออกกำลังกายนะคะ
ห้องกำลังกายยังไม่มีอะไรเลยมีแต่กระจกแล้วมีกระจกแล้ว
แต่ละห้องก็ยังสร้างอยู่เลย แต่คือเราจะแบบ อยู่เดือนมีนาแล้วอะ ก็กำลังเร่งมาก
นี่ศาลพระพิฆเนศ
ๆ
ตอนนี้ห้องออกกำลังกายจะเป็นมุมที่เห็นศาลพระพิฆเนศนะครับ
ห้องนอนแขกนะคะ
ที่ห้องนอนแขก
ขึ้นไปดูข้างบน ส่วน
กลัวไหมกลัวไหม
อันนี้ครัวนะคะ ครัวก็จะทำอยู่เยอะเลย ไปดูห้องนอนดีกว่า บอกมาแล้วระวังอันนี้นะลูก อันนี้ห้องนอนของป๊าป๊ามาม่านะคะ บ้านเราจะแต่งสไตล์แบบญี่ปุ่น อันนี้คือห้อง
ห้องแต่งตัวของเรา
แต่งตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมีโซนที่เราเก็บเสื้อผ้าได้เยอะๆคือข้างล่าง อันนี้ก็จะเก็บแบบ
อันนี้เป็นกระปุก
เบาๆ
บางเขาก็แต่งตัวเดิมๆซ้ำๆแหละ
โอ๊ย ทุกคน
อันนี้มาเปิดอันนี้หน่อยโจ๊ก
อันนี้เป็นทีวีที่ใส่ที่วางทีวีนะคะ
อันนี้ตามหลักทำขึ้นมาเพราะหลักฮวงจุ้ยนะครับ
แต่
อันนี้ห้องของยูจินนะคะ
นี่
ห้องของยูจินก็จะมีกระดาน
เป็นแนวมินิมอลเหมือนกัน
มีม่านแล้วนะ
เพราะว่ายูจินเขาบอกว่าเขาอยากได้สีแบบมินิมอลนะคะ
แบบครีมนะ
ครีมครีม
ไม้เราไปดูห้องยี่หวากัน
แล้วประตูของเราจะทำเป็นประตูเลื่อน เพราะว่าเปิดมามันจะชน
เพราะว่าเปิดแล้วมันจะชน
เดี๋ยวเปิดมาเราชมนะคะก็เลย
ห้องมันก็จะไซส์แบบเล็กๆหน่อย
อันนี้ของหนูนะคะเป็นสีชมพูขาว
ห้องของยี่หว่าจะเป็นสีชมพูนะคะ
สีชมพูขาว
น่ารักไหมคะ
นี่คือที่วางเตียงนอนนะคะ แท่น แต่เด็กๆอ่ะ ยังไม่กล้านอนคนเดียว แรกๆก็อาจจะเอาฟูกมาวางไว้ตรงนี้
นี่ที่ชอบที่สุดของเตียงก็คือมี
ก่อน
LED ด้านใต้ครับ
เริ่มหิวข้าวยัง
นิดเดียวค่ะ
ตอนนี้กี่โมงละ
ไม่ปวดแขนเลย
กี่โมงละ
ตอนนี้ 10:22 เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกันดีกว่านะคะหิวแล้วค่ะ มันหอมมาก
อันนี้มันก็เริ่มเยอะไปนะลูก
มันเยอะไปป่าวะ
มันไม่เผ็ด มันไม่มีรสชาติเผ็ด โอ้โหป๊ากินคำเดียวหมดทุกครั้งอะ แล้วก็ปากเลอะทุกครั้งด้วย
เป็นอย่างเงี้ยแหละ
ยั่วคนที่ดูตอนกลางคืนนะคะ อร่อยมาก ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สองทุ่มสิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกอาการกันค่ะ ก็คือไม่มีอาการเลยนะคะ แค่แบบง่วงเป็นพิเศษปกติจะไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ แต่ว่าแบบครั้งนี้มันง่วงบ่อยมากเลยนะคะ แล้วก็
วันนี้เหมือนแบบหลับหลับตลอดเนาะใช่ปะ
แบบเมื่อยขี้เกียจลุกไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปวดแขนไหมปวด
ปวดแขน อันนี้ปวดขึ้นกว่าเดิมเยอะมากค่ะ
หัวไหม
ไม่อะค่ะไม่
โน้แต่ทำไมยูจินปวด
หรือว่าหนูไม่มีภูมิ
หิวไหม หิวไหมคะ
ไม่หิว
ปกติคนเขาก็แบบจะกินเยอะใช่ไหม
ใช่แต่ของหนูแบบไม่หิวเลยอิ่มกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ยูจินก็อีกไม่กี่วันก็ต้องฉีดเหมือนกันนะคะ
วันอังคาร
วันอังคารฉีดก็เป็นว่าเดี๋ยวตอนเช้าจะถ่ายอีกทีนึงว่าตอนกลางคืนมีอาการอะไรไหมเนาะโอเคก็เดี๋ยวไว้ค่อยมาดูตอนเช้าเนาะ
ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา2 ทุ่มของการฉีดวัคซีนวันที่2เนอะก็คือหนูจะมาอัปเดตอาการนะคะ ที่หนูไม่ได้อัปเดตอาการตอนเช้าตามที่บอกไว้นะคะ เพราะว่าตอนเช้ายุ่งมากเลยค่ะ แล้วที่หนูมาอัปเดตตอนนี้จะได้บอกว่าแบบอาการตอนเช้าตอนบ่ายอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างมาสรุปทีเดียวตอนนี้นะคะ คิดคำพูดก่อน
อ่ะเมื่อวาน
อ่ะ เมื่อวานตอนก่อนนอนนะคะหนูมีแบบเริ่มปวดหัวแม่ก็เลย
ปวดหัวเยอะไหม
ก็แบบเริ่มอะยังไม่เยอะเท่าไหร่ตอนก่อนนอนค่ะ แม่ก็เลยให้กินยาพารานะคะ แล้วหนูก็หลับไปค่ะ ตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนนี้นะคะ ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ แล้วหนูก็ปวดไหล่น้อยลงด้วย
ก็คือตอนนี้ปวดน้อยลงใช่ไหม
หนูปวดน้อยลงตอนแรกอะไม่ปวดเลยนะคะ กดไปไม่ปวดเลยแล้วมันก็เริ่มปวดขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็หาย
อ่าฮะ
แต่มันก็ยังปวดนิดนึงอยู่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปฉีดวัคซีนก็ไปฉีดกันด้วยนะคะ เพราะว่าแบบช่วงนี้ยอดคนติดเชื้อโควิดนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ก็ยังไงก็ระวังตัวด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวยูจินก็จะต้องไปฉีดนะคะ อาทิตย์หน้านะคะ
ไม่เป็นไรนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคไหม เจ็บไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวหลังฉีดวัคซีน1วันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มค่ะ ไม่มีอาการอะไรนะคะ แค่ปวดแขนนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ไม่มีไข้เลยค่ะ ก็ไม่ต้องกลัวเวลาฉีดวัคซีนนะคะ มันไม่น่ากลัวเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ
ไหนเต้นให้ดูสิเต้น
Let's kill this love ขอบคุณค่ะ